สวัสดีค่ะ หลังจากมีภาพแคทเธอรีน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ มกุฎราชกุมารีแห่งสหราชอาณาจักร ในชุดทหาร ตะลุยอากาศหนาวเย็น หิมะตก ออกมาให้ประสงค์นิกรทั้งหลาย ได้ฮือฮากับลุคเจ้าหญิงนักรบ ด้านฝั่งสเปนก็ไม่น้อยหน้ากัน โดยมีข่าวว่าทางเจ้าหญิงเลโอนอร์ เจ้าหญิงแห่งอัสตูเรียส วัย 17 ชันษา พระธิดาของคิงฟิลิปเป้ที่ 6 และพระราชินีเลติเซีย เตรียมเข้าค่ายฝึกทหารด้วยเช่นกัน นับได้ว่าเป็นภาพลักษณ์ใหม่ของเชื้อพระวงศ์ราชนิกูลหญิง ที่ตอนนี้มีความทัดเทียมกันทางเพศ และแข็งแกร่งไม่แยกชายหญิง เจ้าหญิงเคทนั้นทรงได้เข้าร่วมฝึกทหารกองพันทหารไอริชที่ 1 รักษาพระองค์ ที่เมืองด้านตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ จำลองสถานการณ์ในสนามรบ โดยรับบทเป็นหน่วยพยาบาล ซึ่งพระองค์ทำให้ทหารทั้งหลายทึ่งในความรู้ด้านการแพทย์ของพระองค์ และการรับมือกับสถานการณ์จริงที่บีบบังคับได้เป็นอย่างดี โดยพระองค์ได้รับยศพันเอกกิตติมศักดิ์ผู้บังคับการกรมทหารไอริช ด้านเจ้าหญิงเลโอนอร์แห่งสเปน การเตรียมตัวเข้าฝึกทหารในช่วงปลายปีนี้ นับเป็นหมุดหมายสำคัญที่เป็นหนึ่งในกระบวนการเตรียมความพร้อมสำหรับการสานต่อบทบาทการขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาในอนาคต ด้วยทรงเป็นรัชทายาทลำดับที่ 1 และรัฐธรรมนูญของสเปนระบุชัดเจนว่ากษัตริย์ทุกพระองค์ต้องทรงมีประสบการณ์ทางทหาร เพราะผู้สืบทอดราชบัลลังก์จะกลายเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปด้วย ดังนั้นจึงได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับเจ้าหญิงเลโอนอร์ที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ในอนาคต ด้วยการเข้าฝึกทหาร 3 ปี โดยแยกออกเป็นปีละเหล่าทัพ ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ โดยจะเริ่มเข้ารับการฝึกในช่วงเดือนกันยายนนี้ และหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกทหาร จึงจะส่งเข้ารับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยต่อไป